น้ำนันดำเจ้โปรได้จรูกเลย
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราเอาวัวออกจากคอกแล้วนะคะ เอาไปผูกไว้ที่ทุ่งนา เราก็มาทำการขุด เอาปุ๋ยคอก เพื่อจะเอาไปใส่ต้นหญ้าที่ปลูก ที่กำลังปลูก แล้วก็เราตัดออกนะคะ ทำการขุดให้มันแห้ง แล้วก็ค่อย
อ่าจริง
เอาไปใส่ เพราะว่าปุ๋ยเคมีแพงเราก็ต้องอาศัยปุ๋ยคอกแล้วค่ะ การที่ใส่ปุ๋ยคอกจะทำให้ต้นหญ้าสวยนานอยู่นาน ไม่เหมือนเราใส่ปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยสารเคมี จะอยู่ได้ไม่นาน แต่ก็ดีนะ ใส่ปุ๋ยยูเรียน่ะ คือมันจะสวยเร็วงามเร็ว แต่ว่าปุ๋ยคอกมันจะสวยช้า แต่ว่าอยู่ได้นาน ลดต้นทุนในการเลี้ยงวัว เราเลยเลือกที่จะใส่ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยธรรมชาติ ที่เราหาได้ เราจะได้ลดต้นทุน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ